สวัสดีครับพี่นุ่มเบื้องเบิงบ้งเหมือนนี่ผมสิษภาพมากเบิง้งคาอันนี้คืออันคายอย่างมะฮูวนี่ครับเนี่ยผมก็อยากมาลองปลูกเบิง้งแต่ว่าเขาว่าขายาได้ผมอยากมีค่าว่า <ผม S 1> แต่ละผมก <จะ S 2> ็สิอยากม<า>ีค่าคือคือว่าเออะไม่อยากให้ค่ามาปเป็นคนมีค่าทั้งแถาแน่นนจังหน่อยเนาะผมว่าเน,ะน,นาะง่ายเหลก,ก็เลย ผมก็ได้รับมอบหมายให้เนาะกับทีมงานผมมาเฮ็ดหัวครับเฮ็ดหัวเฮ็ดหัวสวนสวนอ่าปูกุหลาบทีมงามนี่นะครับกำลังปลูกต้นกระท่อมเป็นอย่างงามเลยครับ <c oughs> เฉันต้องมานอนเปล่าละว่าตอนตลาดเขาต้องการต้องการลายเด้ดนี่ งานผมก็มีอยู่สามไลนนี่แหละ,ะทำงานช่างระดับโรกเขาช่างเสมอรึบหมดละทีมงานกระจกโมลิายกระจกโมลิไฟเขาว่าไปได้เรื่อยๆครับซอยพี่น้องเข้าไปเรื่อยๆมีอันตรีจิตอีกอย่างมากมายครับซอยกันไปครับเพื่ออยู่หลอ,ด,อาาขขดของชาวบ้านเท่านั้นเศรษฐกิจก็ Và